กราบสวัสดีครับ พวกเราตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูกิจกรรมทางพละศึกษานะครับ ที่เหมาะสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ไปครับ ครับพี่เซน วันนี้ผมอยากรู้ว่ารูปแบบการจัดกิจกรรมของพี่เซนเนี่ยเป็นยังไงครับพี่เซนช่วยสาธิตให้พวกผมดูหน่อย
เดี๋ยวเราไปสาธิตกันเลยนะคะ
ครับผม
กิจกรรมศึกชิงกวยนะคะ จะมี 4 คำสั่งก็คือหัว ไหล่ เอว หัวเข่า เมื่อ พี่พูดคำไหนให้เอามือทั้งสองข้างสัมผัสที่ เสียงสัญญาณที่บอกไป และเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีด ให้แย่งกลวย เข้าใจไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มสาธิตกันเลย พร้อมนะ หัว เอว ไหล่ หัวเข่า หัว ไหล่ เอว หัวเข่า หัว ไหล่
โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่กิจกรรมที่2กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากิจกรรมที่2เนี่ยมีรูปแบบการเล่นยังไงบ้าง สวัสดีครับพี่นัท วันนี้ผมอยากทราบว่ากิจกรรมของพี่นัทเนี่ยมีรูปแบบการเล่นยังไงบ้างครับอยากให้พี่นัทลองสาธิตให้ผมฟังหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เกมแรกเกมนี้มีชื่อว่าบอลข้ามหัว อย่างแรกครูจะให้ลูกบอลไปที่หัวแถวในแต่ละแถว และส่งลูกบอลต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆจนคนสุดท้ายเมื่อถึงคนสุดท้ายแล้วให้เอาลูกบอลใส่ในตะกร้า
อ๋อโอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่กิจกรรมที่3กันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกิจกรรมที่3นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ไปครับ สวัสดีครับพี่ชมพู่
ค่ะ
อ๋อพี่ชมพู่ครับ อันนี้คือกิจกรรมอะไรครับผม
ก็คือกิจกรรมนี้นะคะ มีชื่อว่าเกมบอลตามสี ซึ่งจะมีวิธีการดังนี้เรามารับฟังกันรับชมกันเลย
ครับผม
อ่ะกิจกรรมนี้นะคะก็คือ ครูก็จะให้เด็กนั้นจับลูกบอลขึ้นมาคนละสี สมมุติว่าเด็กจับขึ้นมาได้สีแดง เราก็จะเข้าวงแดงอย่างนี้ เราก็จะเดินตามเราตามสีเราก็จะเดินเข้าแบบนี้ พอมาถึงขั้นนี้ เมื่อเด็กเราได้บอลสีแดงใช่ไหมเราก็จะให้เด็กนั้นเอาลูกบอลมาวางในวงสีแดงที่เราได้ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่กิจกรรมที่ 4 กันแล้ว เรามาดูกันว่ากิจกรรมที่ 4 เนี่ย มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปดู สวัสดีครับพี่วิทย์
ครับ
ตอนนี้นะครับ เรามาที่กิจกรรมที่ 4 กันแล้วนะครับ ผมอยากทราบว่ากิจกรรมที่ 4 ของพี่วิทย์เนี่ย มีอะไรรูปแบบการสอนเป็นยังไงบ้าง เชิญสาธิตให้ดูหน่อยครับ
ครับก็กิจกรรมนี้นะครับจะเป็นกิจกรรม กลวยดนตรี ซึ่งวิธีการเล่นนะครับ เราจะให้ทุกคน จับกลุ่มเป็นวงกลม จับกลุ่มเป็นวงกลมครับ ให้ทุกคนจับกลุ่มเป็นวงกลมก่อนครับ วงกลมเนี่ยครับภายในวงกลมสีดำเนี่ย จับมือกันแล้วก็ จับ โดยที่นะครับสัญญาณนกหวีดแรก สัญญาณนกหวีดแรกจะเป็นการให้ทุกคนนะครับเดินวนก่อน สัญญาณแรกจะเป็นการเดินวนพอได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดที่สอง ทุกคนจะต้องเดินไปหากลวยซึ่งกลวยจะมีแค่4อัน ก็จะได้แค่กลวยละ2คนครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนลองดูก่อนนะ วนครับเดินวนก่อนเลยเดินวน กลวยให้ดีๆนะ อย่าแย่งกลวยกันนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กิจกรรมที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งผมจะพาไปดูนะครับว่ากิจกรรมสุดท้ายเนี่ย เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีความสนุกสนานยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม ไปครับตากล้อง
เรามาดูกิจกรรมสุดท้ายกันนะคะ ชื่อว่าเกมโยนบอลเข้าห่วง วิธีการเล่นนะคะ คือแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีตัวแทนทั้งหมด 2 คนค่ะ 1 คนจะเป็นคนถือตะกร้า อีกหนึ่งคนจะเป็นคนส่งบอลให้เพื่อน วิธีการเล่นก็คือ คนที่หนึ่งของหัวแถวนะคะ จะขอสัญญาณบอลจากเพื่อน เมื่อได้รับบอลเสร็จปุ๊บ เขาก็จะต้องโยนบอลเข้าห่วงค่ะ คนส่งบอลเมื่อส่งบอลให้เพื่อนเสร็จแล้ว มาเป็นคนถือตะกร้าแทน คนถือตะกร้า เมื่อเสร็จแล้วจะต้องวิ่งไปต่อหลังแถว
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมทางพละศึกษา เกี่ยวกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปจนจบ ผมหวังว่าคลิปของพวกเรานะครับ จะสามารถนำไปต่อยอด ของทุกคนได้นะครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ